สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ วันศุกร์คือวันแห่งเสน่ห์และความรักนะครับ แต่ต้องชื่อให้ถูกนะครับ มันถึงจะส่งผลนะครับ ผู้ชายที่ควรจะตั้งชื่อก็คืออักษรที่เป็นเดชนะครับ อักษรที่เป็นเดชก็จะมีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังและงองูนะครับ จะทำให้มีเสน่ห์เป็นที่ดึงดูดนะครับของคนรอบข้างนั่นเองนะครับ และอาจจะทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และผู้หญิงอักษรที่ขึ้นต้นก็ควรที่จะเป็นสีเช่นเดียวกันนะครับ อักษรที่เป็นสีก็คือจอจานชอชิง ชอช้างสอโซ่ ชอกระเชอและยอหญิงนั่นเองนะครับ เมื่อใช้แล้วนะครับก็จะทำให้มีความรักที่ดีนะครับ มีมีผู้ใหญ่สนับสนุนนั่นเองนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือการไม่นำตัวที่เป็นกาลกินีนะครับ มาเป็นคำนำหน้าในการตั้งชื่อนะครับ ตัวที่เป็นกาลกินีก็คือยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนนะครับ เพราะจะทำให้เกิดความรักที่วุ่นวายนะครับ ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโอเคนะครับ แล้วก็จะทำให้การเงินเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันศุกร์ถ้าขึ้นต้นด้วยดีนะครับ จะทำให้ความรักและการงานรุ่งเรืองนะครับ และอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ